สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Everest Sport นะครับรุ่นแบบมีแพ็กเกจนะครับราคาขายอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ทำการ wrap สีนะตัว wrap สีเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกสีแบบที่เราต้องการได้นะครับว่าอยาก wrap สีอะไรนะครับคันนี้นะครับลูกค้าจะเลือกเป็น wrap สี เทาเรมโบเทานมนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ชุดแต่งเพิ่มเติมของวิกเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูว่ารายละเอียดงานนั้นสวยงามขนาดไหนนะครับเชิญรับชมครับ อย่างที่บอยแจ้งไปนะครับคันนี้นะครับเป็นรถ Everest Sport แบบมีแพ็กเกจนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับจับคู่เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับผมคันนี้นะครับทำการ wrap นะครับสติกเกอร์นะเป็นสีเทานะครับแบบนี้เลยนะนี่ สีเทาแบบแลมโบนะเทานมนะครับกำลังฮิตนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็ตัว ชุด หน้านะครับชุดกระจังหน้านะครับเปลี่ยนเป็นของ Victor นะตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นอักษร FORD นะครับติดสติกเกอร์นะครับสีแดงตัดน้ำเงินนะครับไฟ LED 3 จุดนะครับตัวด้านบนของกระจังหน้านะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะว่าอยากได้สีเป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีขาวนะครับตัวกระจังหน้าของ Victor เองนะครับ ตัวนี้นะที่ใส่มากับชุด Victor นะก็จะมีไฟ LED นะครับเป็นขีดแบบนี้ด้วยนะครับตัวรถเองก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นตัว C แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพอมาใส่กับตัวของ Everest นะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยแบบนี้เลยนะครับผม ชุดเสริมกันชนนะครับชุดครอบกันชนนะครับเป็นของ Victor นะก็จะเป็นสีเทานะครับทำสีเดียวตัวรถตัดกับสีดำครับสีดำเงานะครับสติกเกอร์คำว่า Victor นะครับสีเทานะครับนี่ข้างหน้าก็จะเป็นแบบสวยงามแบบนี้นะครับตัวรถเองนะครับก็จะมีกล้องรอบคัน360 องศานะครับไฟตัดหมอก LED นะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อนะครับขนาด 4 นิ้วนะเป็นคิ้วล้อสีดำเงานะครับ จะมีเล่น เรียกว่าเล่นลายนิดนึงนะครับทำคล้ายๆทรงเฟืองนะครับ นี่ แล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นล้อแม็กเดิมสีดำเงานะครับซีรีส์อยู่ที่ 255/55 R20 นะครับผม แล้วก็ ตัวรถยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะตัว wrap สติกเกอร์นะครับอันนี้ก็ wrap สีเทาแล้วใช่ไหมก็จะ wrap ข้างบนนะครับหลังคาเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับติดกันสาด4ชิ้นนะครับตัวรถเองนะครับจะมีกุญแจ keyless นะครับกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีบันไดนะครับกันแบบกันลื่นนะครับตัวกระจกมองข้างก็มีกล้องนะครับรอบคันนะครับแล้วก็ตัวของกระจกนะครับจะมี ตัวใบสปอร์ตนะแต่รถมาจุดบอดนะครับผมนี่กุญแจ keyless นะด้านท้ายเองนะครับก็จะเป็น ตัวติดในส่วนของ สติกเกอร์สีดำเงานะครับตรงฝาถังน้ำมันนะเพิ่มมิติรถของเรานะครับดิสเบรก4ล้อนะครับมีวัดลิงก์นะสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะครับเพิ่มการเกาะถนนนะครับ ช่วงล่างหลังก็เป็นโช้คอัพคอยสปริงนะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ LED Signature แบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวของ สเกิร์ตด้านล่างนะครับก็จะเป็นของ Victor นะครับทำสีดำตัดสีเทาแบบนี้เลยนะนี่แล้วก็ต้องบอกว่า ตัวรถนะครับอย่างที่ผมบอกนะลูกค้าจะรับเป็นสีเทานะจริงๆแล้วถ้าลูกค้าชอบสีอื่นก็สามารถแจ้งบอยเข้ามาได้เลยนะครับเราบอยมีให้เลือกเฉดสีหลายๆสีเลยนะครับฝาท้ายสำหรับตัว Everest Sport นะครับก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่แล้วก็ตัวเบาะนะครับแถว3พับได้แถว2พับได้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า Everest Sport ของเรานะครับคันนี้นะครับหรือรุ่นนี้นะ จะมีแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสามารถเชื่อมต่อรถกับโทรศัพท์ของเราได้นะครับไว้สำหรับสามารถดูตำแหน่งของรถนะครับหรือว่า สั่งสตาร์ทรถนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับด้านในนะครับตัวรถเองก็จะมี ในส่วนของเบาะหนังนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้านะครับต้องบอกรุ่นนี้รุ่นยอดนิยมขายดีมากๆเลยนะครับราคาเพียง 1,585,000 บาทอย่างที่บอกนะแล้วก็กุญแจ push start ใช่ไหมครับมีที่วางแก้ว2ฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับสามารถปรับสูงต่ำของไฟได้นะครับเป็น ตัวไฟหน้าอย่างที่พี่บอกนะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติแล้วก็ยังมีเปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับเป็นหน้าจอ8 นิ้วนะครับขนาด8 นิ้วนะครับแล้วก็มี Cruise Control แบบรักษาระยะห่าง Stop and Go นะครับปรับระดับได้4ระดับนะครับจะมีตัวปรับที่พวงมาลัยนะครับเนี่ย กดเข้าไปก็จะมีตัวเลื่อนนะครับ ลองเปิดให้ดู นะครับจะมีระดับให้4ระดับนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวของ กล้องบันทึกนะครับสามารถต่อเชื่อมต่อที่ตัวกระจกมองหลังได้เลยนะครับ หน้าจอกลางนะครับอัปเกรดเป็นจอขนาด12 นิ้วนะครับมี Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับมีชั้นชาร์จไร้สายนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีระบบ Auto Start Stop นะตัว A ตรงนี้นะครับเวลาติดไฟแดงก็รถดับนะครับเวลาไปก็ ปล่อยคันไอ้ปล่อยเบรกก็ติดให้นะครับอันนี้ต้องบอกว่า เป็นมาตรฐานยูโร 5 นะครับที่เราทำขึ้นมานะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้4โหมดเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับตัว Everest แล้วก็อยากแต่งเท่ๆแบบนี้นะสามารถนะครับที่สามารถจะติดต่อบอยเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ086นะครับ323 2518นะครับหรือ add ID Line ตามเบอร์โทรได้เลยนะวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ